พามาเบิงสวนมะเขือจ้าพี่น้อง สวนมะเขือลายมะเขือเปราะจ้าพี่น้อง เพิ่นปลูกเป็นไร่ๆเลยจ้ะนี่ เพิ่นหมุนเวียนปลูกเนาะ ทั้งโน้นก็จะเป็นบวบงูตรงนี้ก็เป็นมะเขือเปราะจ้ะ ปลูกขึ้นธรรมชาติใช้ปุ๋ยมูลวัวจ้ะทุกคน อืม อ่อนสอนเด้ งามงามงามจ้า ต้นมะเขือเปราะ ในมทบเฮานี่แหละจ้า พามาชมต้นมะเขือสวนมะเขือจ้า งามงามเด้อจ้ะพี่น้องจ้า สวนมะเขืองามงามจ้า ต้นนี้คือใหญ่แท้ต้นนี้ เป็นดอกแล้วเป็นดอกแล้ว นี่เป็นดอกแล้วพี่น้อง นี่เป็นดอกแล้วจ้ะนี่ เป็นคือต้นเตี้ยแท้ ต้นเตี้ยๆก็เป็นดอก มันพันธุ์อิหยังพันธุ์เตี้ยบ่ มันพันธุ์เตี้ยบ่นี่ เป็นดอกแล้วต้นน้อยๆก็ได้ พันธุ์ดอ <laughs> มันพันธุ์ดอบ่นี่ เป็นดอกแล้วเป็นดอกแล้ว เป็นดอกแล้วจ้า มะเขือพันธุ์เตี้ยบ่มันคือเป็นดอกไว้แท้